แจ้งข่าวดีล่าสุด ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.อนุมัติด่วนเพิ่มเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งปี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนล่าสุด ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังข่าวสารมาพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารนี้เป็นข่าวดีเลยทีเดียวหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็มีการอนุมัติเพิ่มเติมมานะคะสำหรับการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน ด้วยในส่วนของความช่วยเหลือนั้นนะคะทางรัฐบาลก็ได้เพิ่มเงินสดให้ท่านด้วยจำนวนหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนเริ่มตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนหน้านี้เป็นเดือนแรกแล้วนะคะและยาวไปจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย ในส่วนของรายละเอียด เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยค่ะ จากมติครม.ก็ได้อนุมัติงบกลางไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาในส่วนของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยมีการขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนออกไปอีก สิบสอง เดือน ซึ่งในเกณฑ์การจ่ายครั้งนี้ถ้าหากไม่เกินวงเงินที่รัฐบาลกำหนดก็จะจ่ายคืนให้เหมือนกับปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ทั้งนี้ก็ยังคงอนุมัติในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในครัวเรือนสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทรวมไปถึงค่าเดินทางอย่างละ ห้าร้อย บาท ที่เข้าร่วมโครงการกับรถไฟฟ้า บขส รถไฟที่กรุงเทพและปริมณฑลที่เข้าร่วมโครงการนะคะ และที่สำคัญเลย เบี้ยความพิการยังคงได้รับสิทธิ์ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนออกไปเป็นระยะเวลาออกไปซึ่งทางครม.ได้อนุมัติเพิ่มซึ่งในส่วนของเบี้ยคนพิการจะจ่ายทุกๆวันที่ สิบ ของทุกเดือนเดือนละ แปดร้อย บาทเข้าบัญชีผู้พิการและวันที่ ยี่สิบสอง ของทุกเดือนก็จะโอนเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองค่ะ และส่วนในเรื่องของการลงทะเบียนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ตอนนี้ครม.ต้องบอกว่าเปหนักมากเลยทีเดียว แต่ว่าในส่วนของการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ถ้าหากมีงบประมาณออกมาแบบนี้ คนเก่าน่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ ต้องรอดูเงื่อนไขจากทางกระทรวงการคลังว่า เขาจะสรุปออกมาอย่างไรตุลาคมนี้แน่นอนค่ะ ทางช่องไม่พลาดที่จะติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยเร็วที่สุด ส่วนคนใหม่ลงทะเบียนใหม่ คัดกรองใหม่ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวในส่วนของขั้นตอนลงทะเบียน ทางช่องจะรีบมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยเร็วนะคะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ